กีฬานะครับกับทีมงานสตาฟโค้ชที่ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของเกมที่เราเป็นรองนะครับแล้วก็สามารถกลับมาชนะได้ในวันนี้นะครับต้องอีกอย่างหนึ่งต้องชื่นชมทีมญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของเกมรับที่เหนียวแน่นมากทำให้เราเล่นยากลำบากมากจนเราป่วนไปพักใหญ่ๆเลยนะครับรวมถึงต้องขอบคุณนะครับในเรื่องของการที่นักกีฬาเนี่ยสามารถกลับมาประกอบทีมได้สมบูรณ์ขึ้นในเรื่องของการเล่นนะครับสำหรับเกมพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเกมที่หนักนะครับสำหรับเราแน่นอนในเรื่องของการเล่นกับจีนเพราะวันนี้จีนเนี่ยเล่นกับเวียดนามเนี่ย3-0 เซตแล้วก็พักก่อนเรานะครับแต่เราต้องพยายามควบคุมตัวเองแล้วก็เล่นเกมของเราให้สมบูรณ์แบบที่สุดในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงช่วงการฟื้นฟูเนี่ยเราต้องขอบคุณนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ส่งนักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยฟื้นฟูศักยภาพนักกีฬาให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นตั้งแต่แมตช์แรกแล้วนะครับเราก็ต้องขอบคุณแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องฟื้นฟูให้เร็วที่สุดต้องอาศัยเรื่องของการกลับมาสู่สภาพสมบูรณ์ที่สุดในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนระหว่างเกมวันนี้เห็นเยี่ยวมากแล้วมีการแก้เกมกันแต้มต่อแต้มเลย
เพราะจริงๆมันเป็นรายละเอียดนะครับในเรื่องของการเล่นเราต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาก็มาดีนะครับในเรื่องรายละเอียดรวมถึงโอกาสที่เราจะทำได้เนี่ยเราทำได้ไม่สมบูรณ์แบบก็เลยต้องปรับกระบวนการให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นเพื่อจะให้เกมรับของเขาทำลายเกมรับของเขาให้ได้ครับ
การบาดเจ็บของพี่ออนนะครับเห็นออกไปนั่งพักมันมากน้อย
พอดีเป็นนิดหน่อยครับในเรื่องของความไม่สมบูรณ์ล้มแล้วก็เลยต้องเอาไปปรับนิดนึงแล้วก็ลงมาเล่นครับผมครับ